กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องผู้เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ผม Dream Walker กับรายการแคสเกม วันนี้มาในเกม ROV อีกครั้งครับ กับตัวละคร Zanis เพลงหอกกระชากวิญญาณครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะชนะหรือไม่ โอ้ย เจอเทลครับ ก็ เร่งความเร็ววิดีโอในบางช่วงบางตอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการรับชม มาครับ ลูกจิตบุกถึงป้อมแล้วครับ มาออกันเลนล่างนะครับตอนนี้ รอจังหวะนะครับพวดแล้วก็วิ่งถอยกลับมาก่อนครับ แครี่มาจุกอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ ลำบากครับ เอ้า มีการคิวเกิดขึ้นแล้วครับ ว่าจะกลับบ้านแต่ ลุยต่ออีกสักนิดครับ แวนครับ หวดพี่แวนถอย อุ้ย โดนเทลตอดมาครับ กลับบ้านก่อนครับ มีเลือดแวนกำลังจะมาลาสนะครับ ไม่ทันครับ มา ตีนกครับ ตีนกตีไก่งานถนัดครับ เอาละครับ ทีมเรา เอฟสุรากอนครับ รากอนเอฟเซาเรียบร้อยครับ ได้ รากอนไปอีกหนึ่งตัวนะครับเลนกลาง เอทาร่าถอย ฟาร์มต่อนะครับ ได้จังหวะ กับปีมังกรครับ ช่วยกัน โอเค เอาไง ยังดู ท่าทีชั้นเชิงกันอยู่ครับตอนนี้ เลนล่างครับ นีน่าโอ้โห แตกไปแล้วครับป้อมเรา โอ้โห โดน skill เข้าไป2 ครั้งนะครับต้องถอยก่อนครับ โอ้ด้านล่าง มีการประชุมกันแล้วครับฝ่ายตรงข้าม รอจังหวะนะครับ เอาเวนเอาไง นี่หวดแล้วก็ถอยครับ โอ้ย เลือดเหลือนิดเดียวครับ โอ้เซลฟิส โดนเทลของคู่ต่อสู้ล้มไปนะครับแหม่ ไม่เอาครับ ต้องใจเย็นไว้ก่อนนะครับ เอา Zanis ทำอะไรฟาร์มเหรอ เอาละครับ โอ้ยอีกกด skill น้ำแข็งเรียบร้อยครับ เซลฟิสลาสไปนะครับ โอเค buff ได้ ตัวละครนั้นผมจำชื่อไม่ได้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทาร่าโอ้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 ประชุมกันอีกแล้วครับเลนกลาง เอาไงเอาไง รอจังหวะครับรอจังหวะ ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ใช่เวลาเอ้าเท หัวเทครับ แล้วก็ถอย โอ้ย ยังเหลือครับ โอ้โอ้ย ฆ่ากันมันเลยครับ ตัดมาที่ ชีวิตตัดไปกันเลยนะครับ ด้านล่างรู้สึกว่าแวนกับนีน่ากำลัง บวกครับ เอานีน่าไปไหน โอ้ยโดน skill นี้ไปครับ1 2 3นีน่า พักผ่อนไปนะครับ ตีนกกันต่อ Spirit of the Earth เหรอ นี่ครับ ส่ง spy ไปนะครับ อ้าวทาร่า ทำอะไรทาร่ายืนค้างเลยครับ ล้มทาร่าไปได้ นี่ครับตอนนี้สกอร์ทีม 14-11 ครับ ถือว่าค่อนข้างจะสูสีนะครับ โอเครถเข็นบุกแล้ว อุ้ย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  โอ้ย โดนป้อมอัดมา1 เม็ดด้วยครับส่งท้ายต้องกลับบ้านก่อนนะครับ ตั้งหลักครับ ลุยกันต่อครับ ฮะ นีน่านีน่าโอ้แวน เรียบครับ กวาดเรียบครับ เก็บบัฟต่อนะครับ ไม่ ต้อง อย่าให้ว่างนะครับ อย่าให้มือไม้ว่างครับเก็บไปเรื่อย โอ้ยเลนกลาง นี่ รถเข็นเกะกะครับ เอาแล้วครับ มา Dark Slayer กันแล้วครับ ไป บวกเรียบร้อยครับไปหนึ่ง สู้ตาย ตายจริงๆด้วยครับ ถัดไป เลยนะครับ เอาแวน บุกเพลินเลยจ้ะ โอเคครับ คิวแวนไปได้ครับ ทาร่า ทาร่า ไปไหน ไม่ต้องหนีทำอะไร ฮะ โอ้ยทาร่ากระโดดไปแล้วครับ แหมเสียดาย โอ้เทวเทวเทวมาก่อนมาคุยกันก่อน แหม วิ่งเร็วเลยครับ เอา อุ้ยซานิสฝ่ายตรงข้ามครับ อุ้ยเลนกลางเขาบวกกันแล้วครับขอด้วย แหม ตัดมาที่ฉากออกไปเลยนะครับ เริ่มต้น ก็ฟาร์มก่อนนะครับ เก็บพี่ลิงสแมไป สกอร์ทีมตอนนี้27-19แล้วครับอ้าว Zanis ล้มไปอีกครั้งครับ พักผ่อนนะจ๊ะ เอาละครับ ป้อม ของศัตรูตอนนี้เหลือ 2 3 3 ป้อมนะครับ เรียบร้อยครับ เหลือ 2 จังหวะนี้ครับ โอ้ พร้อมมากครับ ฝ่ายเรา ตีเรียบร้อยครับ เอาชนะไปได้ โอ้เย่ ก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ